ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปชมรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกันมานาน นั่นคือ Nissan Navara 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์และเทคโนโลยีสุดล้ำ เปลี่ยนโฉมใหม่หมดจดทั้งภายนอกและภายใน บอกเลยว่าคราวนี้ Navara ไม่ได้มาเล่นๆแต่มาพร้อมความหล่อดุดันและความหรูหราที่เหนือกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยดีไซน์ใหม่ของ Navara 2026 มาในแนวทางที่เรียกได้ว่า บึกบึนแต่มีระดับ กระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าแบบ LED Matrix ดีไซน์รูปตัว C ที่ดูทันสมัยและแข็งแกร่งฝากระโปรงหน้าถูกยกสูงขึ้นให้ดูทรงพลัง กันชนหน้าใหม่มีเส้นสายที่คมชัดกว่าเดิม ด้านข้างตัวรถเสริมคิ้วล้อและเส้นสายที่ให้ความรู้สึกบึกบึนขึ้นอย่างชัดเจน ล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยด้านท้ายปรับดีไซน์ใหม่หมดไฟท้าย LED ทรงแนวตั้งพร้อมโลโก้ Navara ตัวใหญ่ตรงกลางประตูท้ายดูแล้วมีเอกลักษณ์และให้ความรู้สึกพรีเมียมมากกว่าเดิม เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนิสสันยกระดับความหรูหราของ Navara อย่างชัดเจนเบาะนั่งหุ้มหนังแท้เดินด้ายตะเข็บคู่เบาะคู่หน้ารองรับสรีระได้ดีและปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงใหม่แบบ D-Cut ให้ความรู้สึกสปอร์ตหน้าจอเครื่องเล่นกลางแบบสัมผัสขนาด 12 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมจอแสดงผลมาตรวัดแบบดิจิทัลขนาด 10 นิ้วภายในตกแต่งด้วยวัสดุซอฟต์ทัชรอบคอนโซลและประตู เพิ่มบรรยากาศระดับรถ SUV หรูมีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารเพิ่มความพรีเมียมในเวลากลางคืน เบาะหลังของ Navara 2026 ก็ไม่ธรรมดาถูกออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้สบายขึ้น มีพื้นที่วางขากว้างกว่าเดิมมีช่องแอร์และพอร์ตชาร์จ USB ทั้ง Type A และ Type C ครบครันส่วนระบบเสียงใช้ลำโพงจาก Bose ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมเหมาะกับทั้งการเดินทางใกล้และไกล มาดูด้านสมรรถนะกันบ้างรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด 2.3 ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ 210 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดใหม่ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Intelligent 4x4 ระบบช่วงล่างใหม่ที่นิสสันพัฒนาให้เกาะถนนและนุ่มนวลมากขึ้น แม้จะขับบนถนนขรุขระก็ตาม นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ ทั้ง Normal Sport Off-road และ Town Mode เพื่อให้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริง ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยนิสสันใส่มาเต็มไม่แพ้ใครทั้งระบบกล้องรอบคัน 360 องศาระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ และระบบช่วยควบคุมรถขณะลงทางชัน เรียกได้ว่าครบทุกเทคโนโลยีที่รถระดับพรีเมียมควรมี ส่วนราคาคาดการณ์ของ Nissan Navara 2026 ในไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 850,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นไปจนถึงประมาณ 1,350,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปสุดแบบ 4x4 VL หรือ Pro -4X ที่มาพร้อมชุดแต่งพิเศษและอุปกรณ์ครบครัน ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการกระบะที่ทั้งหล่อ ดุดันและหรูหราในคันเดียว สรุปเลยว่า Navara 2026 คือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของนิสสันทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะใครที่กำลังมองหากระบะที่ใช้งานได้จริงแต่ก็อยากได้ความสบายแบบรถ SUV ห้ามพลาดรุ่นนี้เด็ดขาด ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ